สวัสดีครับพี่น้องครับ ผลการเผาถ่านเมื่อวานครับ ออกมาแล้วพี่น้องครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ชัดเจนไหมครับ เนี่ย เผาเตาไส้กลางมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นแผ่นๆ ถ้าเป็นเตา <coughs> เจาะตูดเผาตอนนี้นะครับ มันจะเป็นละเอียดละเอียดออกมาเลย มันจะไม่มีรูปร่างของลักษณะของถ่านของไอ เป็นรูปร่างของไอแผ่นกะลาเลยครับ มันจะละเอียดยิบเลยนะครับ เป็นกะลาที่สุกแล้วครับ 100% เลย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ ละเอียดยิบออกมาให้เราเลยนะฮะ อย่างนี้เลยฮะ เนื้อกะลาก็จะบางกว่าตัวนั้น ตัวเมื่อกี้ อันนี้สามารถผลิตเป็นแก๊สหุงต้มได้อะไรได้ครับเนี่ย แล้วก็ทำเป็นถ่านอัดแท่ง มันจะเบากว่าเยอะแล้วครับ ครึ่งต่อครึ่งอ่ะครับ แต่ส่วนนี้มันก็จะมี <coughs> ดิบปนบ้าง ที่ดิบปนเพราะมานั่งวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็คือกะลาเรายังไม่แห้งสุดๆครับ ปกติแล้วต้องตากแดดสักสามแดดถึงจะโอเคนะฮะ อันนี้ผมได้มาแค่วันเดียวเองครับ ผมก็มาใส่เลย ลองเผาดู มันก็ไหม้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันยังมีติด เห็นไหมฮะ เราก็ไปตากแดดให้มันอีกทีหนึ่ง ให้สักสามแดดแล้วค่อยเผาทีเดียวครับ จะได้ไม้อย่างเงี้ย ปิ้งย่างหุงต้มโอเคเลยครับ ฟังเสียง ฟังเสียงครับ ดังกิ้งกิ้งเลยนะพี่น้องเนี่ย ถ่านสุกไม่สุกดูตรงไหนครับเนี่ย ดูตรงความมันเบาครับฮะ เห็นไหม ดังไหม เห็นไหม ดังเหมือนเหล็กเลยพี่เนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นกันจะๆ สามารถนำไฟฟ้าได้ครับ ถ้าเสียงนี้ ถ้าเสียงนี้นำไฟฟ้าได้เลย เป็นคาร์บอน 100% ฮะ ใช้เวลาการเผาไหม้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ถ้าไม้แห้งๆจริงๆเนี่ย อยู่ 2 ชั่วโมงครับ หมดน้ำมันในการเผาไหม้ประมาณสัก 2-3 ลิตรเองนะฮะ จากคลิปวิดีโอที่ท่านเห็นเมื่อวานนี้นะฮะ การเผาเตาไส้กลาง วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยครับนี่เองนะฮะ <coughs> นี่คือตัวข้างล่างมันครับ เจาะรู เจาะรูประมาณนี้ฮะ 1 นิ้วนะ มือนี่แหย่เข้าไปพอดี หรือจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ เจาะสองแถวหรือแถวเดียวก็แล้วแต่ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเหล็กบารองรับเอาไว้ที่ตัวนี้ครับเนี่ย ตรงตูดของเขาเนี่ยฮะ เนี่ย ตรงตูดของเขาจะบารองรับตัวนู้นเมื่อกี้ รองรับตรงนี้ฮะ ก่อนนั้นเราก็เอาดินเหนียวมาอุดตรงนี้ก่อนฮะ ฝาเป็นให้รอบแล้วก็ยัดลงไปฮะ เพื่อเป็นซีลในการไม่ให้แก๊สรั่วนะครับ นี่ก็ข้างบนก็เป็นบ่ารองรับฝาเนี่ยนะ ฝารองรับบ่าแค่นั้นเองครับ ขนาดของท่อประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วก็แล้วแต่เราครับ แต่ขั้นต่ำต้อง 4 นิ้ว ขั้นต่ำ 4 นิ้วกำลังพอดีฮะ วิธีการเผาไหม้อะไรต่างๆ ก็สามารถเข้าไปนอนดูใน YouTube ของภานุพงศ์ ทะตันครับ พิมพ์คำว่าเผาถ่านกะลาโดยใช้เตาไส้กลางนะฮะ ไม่ยุ่งยาก ทำง่ายๆครับเนี่ย แค่นี้เองนะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ เบอร์โทร 0861489418 นะครับ ครับ สวัสดีครับ